แปด รุ่นนาฬิกา Rolex หายากน่าสะสมที่คนเสิร์ชหากันมากที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ชม จากที่เรา เก้านาฬิกาได้จัดอันดับนาฬิกาในหลายๆรูปแบบมาแล้ว หากเอ่ยชื่อนาฬิกาหรูมีระดับ เชื่อกันว่าทุกๆคนคงคุ้นหูกันดีกับนาฬิกายี่ห้อ Rolex วันนี้เรามาดูกันครับว่านาฬิกา Rolex รุ่นไหนที่คนไทยเสิร์ชหาชื่อกันเยอะที่สุด ซึ่งเราจัดเรียงจากอันดับน้อยไปหามากนะครับ อันดับที่ แปด Rolex Explorer วัน และ New Air King เป็นนาฬิกาที่ทาง Rolex ออกแบบมาโดยมีจุดเด่นอยู่ที่หน้าปัดที่มีสีดำ ตัวเลข สามหกเก้า จะมีขนาดใหญ่กว่าเดิม ทั้งนี้เพื่อแสดงเวลาและสเกลนาทีที่ชัดเจนขึ้น เพื่อให้นักบินง่ายและสะดวกเมื่ออ่านค่าเวลานั่นเอง อันดับที่ เจ็ด Rolex Datejust เป็นนาฬิกาที่สวยคลาสสิกเลอค่า ทาง Rolex สร้างนาฬิการูปแบบนำสมัยอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของโลกแฟชั่น รุ่นนี้มีเลนนูนที่ช่วยให้มองวันที่ได้ง่าย และเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมและเป็นที่จดจำเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของสุภาพสตรีทั้งหลาย อันดับที่ หก Rolex DatejustII เป็นอีกซีรีส์ของ Datejust ที่ยังคงความสวยคลาสสิกเลอค่า รูปแบบนำสมัยอยู่เหนือการเปลี่ยนแปลงของโลกแฟชั่น มีเลนนูนที่ช่วยให้มองวันที่ได้ง่าย และเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ถัดมาอันดับที่ ห้า กับ Rolex Explorer ซึ่งมีการเปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม เมื่อมนุษย์สามารถพิชิตยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกได้สำเร็จ โดยทาง Rolex ได้นำความรู้จากการที่มนุษย์ไต่ระดับเอาชนะความสูงอย่างเขาหิมาลัย นำมาพัฒนาสานต่อออกมาเป็นนาฬิการุ่นนี้ได้นั่นเอง อันดับที่ สี่ Rolex DeepSea เป็นนาฬิกาที่นักประดาน้ำมืออาชีพมากกว่าทศวรรษให้ความไว้วางใจและเลือกใช้งานกัน โดยนาฬิการุ่นนี้สามารถกันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ฟุต หรือ สามพันเก้าร้อย เมตรเลยทีเดียว พร้อมฟังก์ชันคายวาล์วแก๊สที่สามารถปรับแรงดันภายในนาฬิกาเมื่อขึ้นสู่ผิวน้ำ เพื่อป้องกันไม่ให้นาฬิกาชำรุดเสียหายนั่นเอง และเราก็ก้าวมาถึง top three กันแล้วนะครับ กับอันดับที่ สาม Rolex Daytona นาฬิกาที่ได้แรงบันดาลใจจากการแข่งรถ ซึ่งฟังก์ชันหลักคือระบบจับเวลาที่มีความเที่ยงตรงสูง ถูกออกแบบมาเพื่อให้นักแข่งรถโดยเฉพาะ เริ่มมีตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งต้องบอกว่าการได้ครอบครองนั้นไม่ง่ายที่จะได้เป็นเจ้าของ เพราะเป็นรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศในการแข่งขันรายการ Daytona Continental อันดับที่ สอง RolexGMT นาฬิกาที่ใช้บอกเวลาสองซีกโลก โดยคำว่า จี เอ็ม ที ย่อมาจาก Greenwich Mean Time หมายถึงระบบเวลาแบบโซลานของหอดูดาวแห่งกรีนิชในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ มีฟังก์ชันหลักคือระบบของหน้าปัดหลักหมุนได้สองทิศทาง ทำให้เลือกตั้งเขตเวลาที่สองได้อย่างรวดเร็ว และอ่านค่าเวลาได้ง่ายอีกด้วย และอันดับที่หนึ่งกับ RolexSubmariner นอกจากเป็นนาฬิกาที่ใช้ดำน้ำได้ลึกแล้ว RolexSubmariner ยังเป็นนาฬิกาสปอร์ตที่มีรูปทรงโฉบเฉี่ยว ครองใจหลายๆคน มีฟังก์ชันหลักคือชั้นบนขอบบอกเวลา หกสิบ นาที ทำให้นักประดาน้ำควบคุมเวลาดำน้ำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย โดย RolexSubmariner สามารถกันน้ำได้ลึกถึง หนึ่งพัน ฟุต หรือ สามร้อย เมตรครับผม เพื่อนๆคิดยังไงกันครับ กับ แปด นาฬิกา Rolex ที่คนไทยค้นหากันมากที่สุด ใครมีความเห็นเพิ่มเติม หรือชอบรุ่นไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ สามารถติดตามสาระน่ารู้เกี่ยวกับนาฬิการุ่นอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เก้า nalica ดอท คอม